ตัวนางจะมีการหมุนตัวกลับแบบนี้ค่ะ แสงเดือนมาเยือนส่องล่างามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำงามแสงเดือนมาเยือนส่องล่างามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำตัวนางหมุนตัวกลับเราเล่นเพื่อสนุก ขณะที่ตัวนางหมุนตัวกลับ ตัวพระรำอยู่แบบนี้ตัวพระรำเหมือนเดิมค่ะเพียงแต่เปลี่ยนมือแล้วเอียงศีรษะเข้าหากัน นะคะ แล้วจากนั้นสลับที่ ครึ่งวงกลมและหมุนตัวกลับดูเพื่อนนะคะ ตั้งวงค่ะ ตั้งวงแบบนี้ งามแสงเดือนมาเยือนส่องล่า งามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำ งามแสงเดือนมาเยือนส่องล่า งามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำพอเพลงถึงตรงนี้ เราเล่นเพื่อสนุกตัวนางหมุนตัวกลับค่ะเราเล่นเปลี่ยนมือตัวพระเปลี่ยนมือด้วยเปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือไม่ต้องหมุนตัวเปลี่ยนมือ เราเล่นเพื่อสนุกวงหัก เราเล่นเพื่อสนุกเอียงเข้าหากันก็จะเป็นลักษณะนี้นี่เราเดินอยู่ในวงเดินวงก็ยังคงหมุนไปแต่พอถึงเพลงตรงนี้ตัวนางกับตัวพระต้องทำท่านี้ค่ะ เราเล่นเพื่อสนุก เปลืองทุกเดินไปเปลืองทุกวายระกรรมแทนที่กันค่ะเปลืองทุกวายระกรรมขอให้เล่นฟ้อนรำหมุนตัวกลับขอให้เล่นเปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือขอให้เล่นฟ้อนรำง่ายไหมคะ ขอไม่ยากนะคะเปลี่ยนมือเฉยๆแล้วก็หมุนตัวขอให้เล่นฟ้อนรำเดินย่ำเท้าเพื่อ สา มัคคี เอ่ยตัวพระก็จะไปซ้อนตัวนางเหมือนท่าเริ่มเลยนะคะนี่คือท่าที่เราจะต้องเพิ่มเติมเมื่อรำเพลงงามแสงเดือนนะคะ เอามือลงเดี๋ยวเราจะไปดู กันค่ะว่าการสาธิตเพลงนี้เขาจะหมุนตัวยังไงให้นักเรียนสังเกตให้ดีนะคะเพลงงามแสงเดือนจากนั้นเมื่อดูท่าการควงหรือการหมุนตัวแบบนี้แล้วเราจะศึกษาเราจะทบทวนตั้งแต่เพลงที่1 ถึง 10เลยพร้อมไหมคะ ไปดูค่ะ สังเกตการไหว้นะ เห็นไหมคะ ตัวนางหมุนตัวกลับเห็นไหมลูก หมุนตัวกลับ เห็นไหมคะเขาหมุนตัวกลับ ดูอีกค่ะอีกเที่ยว หมุนตัวกลับค่ะ สลับที่กัน หมุนตัวกลับ เพลงท่ารำเดียวแต่เขามีการแปลแถวให้ดูสวยงามนะคะ เพลงที่สองชาวไทยใช้ท่าอะไรลูก ชักแป้งผัดหน้า ร้องได้ร้องค่ะ
ชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่ การที่เราได้เล่นสนุก เรื่องทุกข์สบายอย่างนี้เพราะชาติเราได้เสรีมีเอกราชสมบูรณ์เราจึงควรช่วยชูชาติไทยเก่งกาจเจิดจำรูนเพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋ยชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่ การที่เราได้เล่นสนุก เรื่องทุกข์สบายอย่างนี้เพราะชาติเราได้เสรีมีเอกราชสมบูรณ์เราจึงควรช่วยชูชาติไทยเก่งกาจเจิดจำรูนเพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋ย
ต่อไปเพลงลำดับที่3รำซิมารำใช้ท่ารำสาย มีการหมุนตัวเหมือนกับเพลงงามแสงเดือนเดี๋ยวสังเกตให้ดีเวลาเขาสายแล้วก็มีการหมุนตัวกลับเหมือนเพลงงามแสงเดือนสังเกตให้ดีนะคะ อันนี้เดินไปข้างหน้า
ระบำกันให้สนุก ยามงานเราทำงานจริงๆไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเป็นสุข ยามว่างเราจึงร เล่นน้ำเชิงเทนให้ความสุขตามเยี่ยงอย่างตามยุคเล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรมีระเบียบให้งามให้เรียกจึงจะคงทำมาที่มา
เห็นไหมคะหมุนตัวเห็นไหมลูก หมุนตัวกลับ เดี๋ยวดูอีกครั้ง
รำมาสิมารำเรื่องระบำกันให้สนุก อย่างงามเราต้องการจริงๆไม่มากไม่จริงจะเกิดเป็นสุข ถึงยามว่างเราจึงรำเล่นตามเชิงเพลงให้ความสุขตามเยี่ยงอย่างตามยุคเล่นสนุกอย่างวัฒนธรร
ค่ะ เล่นอะไรให้มีระเบียบหมุนตัวกลับ
ม เล่นอะไรมีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคงทำ
หมุนกลับ
มาที่มาเขาไม่มาคนรำมาเล่น
เห็นไหมคะหมุนเหมือนกับ
ลงไปรำ
หมุนตัวหมุนตัวเหมือนกับเพลงงามแสงเดือนนะคะต่อไปเพลงลำดับที่4ค่ะคืนเดือนหงายใช้ท่าสอดสร้อยมาลาแปลงกระทุ้งเท้านะคะ
ยามกลางคืนเดือนหงายเย็นร่างกายโอบปลิวปลิวมาเย็นอะไรก็ไม่เย็นจิตเข้าเย็นผูกมิตรไม่เบื่อระอาเย็นลมคงไทยคงไทยทั่วลาเย็นยิ่งงามฟ้ามาประคงเลยยามกลางคืนเดือนหงายเย็นร่างกายโอบปลิวปลิวมาเย็นอะไรก็ไม่เย็นจิตเข้าเย็นผูกมิตรไม่เบื่อระอาเย็นลมคงไทยคงไทยทั่วลาเย็นยิ่งงามฟ้ามาประคง
ต่อไปเพลงที่5ดวงจันทร์วันเพ็ญมีกี่ท่ารำคะ2ท่ารำคือแขกเต้าเข้ารังแล้วก็ผาลาเพียง ไหล่ค่ะ
ดวงจันทร์วันเพ็ญลอยเด่นอยู่ในนภา ทรงโปรดสดสีรัศมีก็แสงงามตา แสงจันทร์อารามฉายงามส่องฟ้า ไม่งามเท่าหน้านวลน้องยองใหญ่ งามเอ่ยแสงงามงามจริงยอดหญิงชาติไทยงามองค์พระยิ่งดวงจันทราจริตกิริยานิ่มนวลละไม วาจากังวานอ่อนหวานจับใจรูปทรงสมส่วนยั่วยวนไทยสมเป็นดอกไม้ขวัญใจชาติเอ่ยดวงจันทร์วันเพ็ญลอยเด่น อยู่ในนภา ทรงสนสีรัศมีก็แสงงามตา แสงจันทร์อารามฉายงามท้องฟ้า ไม่งามเท่าหน้านวลน้องยองใหญ่ งามเอ่ยแสงงามงามยิ่งยอดหญิงชาติไทยงามองค์พันยิ่งดวงจันทราจริตกิริยานิ่มนวลละไม วาจากังวานอ่อนหวานจับใจรูปทรงสมส่วนยั่วยวนไทยสมเป็นดอกไม้ขวัญใจชาติ
เพลงที่ 6 ดอกไม้ของชาติ ใช้ท่ารำยั่ว
ขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาสด้วยนา
ผู้หญิงจะเดินถอยหลังนะคะ
ดอกไม้ของชาติงามวิลาสด้วยนา
ผู้หญิงเดินถอยหลัง
อ่อนงามตามแบบนาฏศิลป์ ชาติไทย เราถิ่นเจริญวัฒนธรรมขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาสด้วยนาไรรังขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาสด้วยนาไรรัง หันสิ่งสามา ฝากสาวช่วยชายดังแดดฟ้านโยบายสู่ทนเมื่อยากรักรังขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาสด้วยนาไรรังขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาสด้วยนาไรรังแก้วองอ่อนงามตามแบบนาฏศิลป์ชาติไทยเราถิ่นเจริญวัฒนธรรมขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาสด้วยนาไรรังขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาสด้วยนาไรรัง หันสิ่งสามา ฝากสาวช่วยชายดังแดดฟ้านโยบายสู่ทนเพื่อยากรักรังขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาสด้วยนาไรรังขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาสด้วยนาไรรัง
ต่อไปเพลงลำดับที่ 7 เพลงอะไรคะ หญิงไทยใจงาม มีสองท่ารำคือ พรหมสีหน้าและยูงฟ้อน หางค่ะ
เมือง วดาวแวววาวระยำ แสงดาวประดับ ส่งให้เนียนน้ำ ดวงหน้า